สะกิดใจมาจากคำถามของคนรอบตัวว่าทำไมวันวิวาห์ของชาวอินเดียถึงต้องใช้เวลาหลายวัน นี่เลยทำให้กุลเทพ นฤหล้าผุดไอเดียนำมาต่อยอดเป็นโปรเจกต์หนังเรื่องแรก คือ Congrats My Ex รุ่นรักป่วนก๊วนแฟนเก่า ที่ได้นักแสดงแม่เหล็กที่คนอินเดียรู้จักดี ทั้งไบรท์วชิรวิทย์และเบลล่ารานีนำแสดง รวมด้วยสองนักแสดงดังจากอินเดีย มาแฮร์แพนดี และแอนนาฮิตาบูชาน แทรกวัฒนธรรมและกลิ่นอายอินเดียลงในหนัง ในฐานะที่เคยทำงานโลเคชั่นไทยให้กองถ่ายต่างประเทศ สถานที่ถ่ายทำหลายแห่ง กุลเทพจึงเลือกที่มีกลิ่นอายอินเดียชัด แถมการฉายที่สตรีมมิ่งเจ้าดังยังทำให้หนังไปไกลกว่าที่คิด จากเดิมที่มองแค่ตลาดอินเดียเป็นหลัก ด้วยประชากรเยอะและผลิตหนังปีละกว่าพันเรื่อง โดยเรื่องนี้และโปรเจกต์หน้าก็ยังมีความร่วมมือกันกับคนทำหนังชาวอินเดีย ด้วยหวังแลกเปลี่ยนวิชาพัฒนาฝีมือและขยายตลาดระหว่างกัน
สำหรับเราเนี่ย เรามองภาพใหญ่กว่านั้นนะครับถ้ามองใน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 เชิงในในเชิงธุรกิจหรือว่าในเชิงสิ่งที่เราอยากจะอยากจะเล่าเนี่ยเรามองว่าจริงๆตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยตลาดอินเดียเนี่ยอาจจะไม่รู้จักคอนเทนต์ไทยมากขนาดนั้นนะครับเราก็ มีความหวังว่าเนี่ยจะเป็นหนึ่งในเรื่องที่จะไปเป็น จุดประกายให้ให้ทางตลาดอินเดียเนี่ยรับรู้ หนังไทยมากขึ้นรับรู้คอนเทนต์ไทยมากขึ้นนะครับแล้วผมคิดว่ามันเป็นตลาดใหญ่ซึ่งมันก็เป็นสิ่งดี สำหรับผู้ประกอบการและอุตสาหกรรมหนังไทยด้วยที่จะไม่ใช่แค่เอาหนังไทยไปขายอย่างเดียวแต่ว่าเป็นการ collaborate เป็นการร่วมมือกันในหลายๆมิติ
แม้เพิ่งก้าวสนามลงทุนในฐานะผู้ผลิตภาพยนตร์ หากเดิมทีกุลเทพคลุกคลีกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์มานานมาก เพราะหมวกอีกใบคือนายกสมาคมผู้บริหารการผลิตภาพยนตร์ต่างประเทศ ทำหน้าที่ประสานงานอำนวยความสะดวกกองถ่ายหนังนอกที่เข้ามาถ่ายทำในไทย โดยข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ไทยจะมีรายได้จากกองถ่ายต่างประเทศเข้ามามากกว่า หกพัน ล้านบาท หากในมุมนายกสมาคมกลับมองว่าจริงๆแล้วไทยมีโอกาสทำเงินได้สูงกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทด้วยซ้ำ หากสู้ด้วยมาตรการลดหย่อนภาษีกองถ่ายที่สูงกว่านี้ รวมถึงสนับสนุนความพร้อมด้านอื่นๆ เช่น Visual Studio หรือ Water Tank เพื่อให้เป็นตัวเลือกกองถ่ายทำ เพราะลำพังชูแค่จุดขายด้านโลเคชั่นของไทยว่ามีความสวยงามในอนาคตราว ห้า ปี ไทยอาจเสียความสามารถในการแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านไปแล้ว
ผมมองว่าตัวเลขของเราเนี่ยคือตอนนี้ถ้าถามว่ามันสวยงามไหมคือผมมองว่ามันมันก็โอเคใช้คำนี้นะครับแต่ว่ามันดีกว่านี้ได้ นะครับคือปัจจัยเนี่ยมันมีอยู่หลายปัจจัยอย่างที่ผมบอกเนาะคือเรื่อง incentive เนี่ยมันมันก็เป็นปัจจัยสำคัญแล้วผมมองว่ามันควรจะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วแล้วแล้วประเทศไทยเนี่ยจะได้รับผลลัพธ์ที่ได้จากการที่ให้ตรงนั้นเนี่ยมากกว่าอยู่แล้วคือผมว่าการทำเป็น one stop service ทั้งประเทศเนี่ยคงยากพูดกันตรงๆผมว่าคือกลไก กฎหมายกลไกระเบียบ ต่างๆในประเทศไทยของเราเนี่ยผมคิดว่าคงยากที่จะมาปรับเป็น one stop service ได้ทั้งหมดแต่ มีหลายๆหน่วยงานนะครับที่ เข้าใจนะครับแล้วก็สนับสนุนแล้วก็ให้ความสะดวก ต่อผู้ผลิตต่างประเทศที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับแต่ผมมองว่ามันไปมากกว่านี้ได้มันไปไกลกว่านี้ได้นะครับคือผมแค่ให้ตัวอย่างง่ายๆอย่างสมมุติว่าพรุ่งนี้เนี่ยมันมีหนังแบบ ฟอร์มยักษ์ ใช่ไหมครับเป็นหนังแอคชั่นฟอร์มยักษ์เลยที่เราดูกันเนี่ยอยากจะมาถ่ายทำในกรุงเทพเนี่ยเราถามว่าเราพร้อมหรือยัง
อีกบทบาทล่าสุดของกุลเทพคือยังเป็นคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านภาพยนตร์ คณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ ทำหน้าที่นำเสนอนโยบายและมาตรการส่งเสริม เพื่อสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ร่วมกับบุคลากรอีกหลากหลายสาขาวิชาชีพในอุตสาหกรรม ทั้งโรงหนัง ผู้กำกับ นักแสดง ซึ่งเบื้องต้นน่าจะมีมาตรการช่วยเหลือในระยะสั้นไปจนถึงระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นการให้ทุน หน่วยงานสนับสนุน ไปจนถึงกฎหมายและนโยบายจากรัฐ กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน